ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็มาเยี่ยมยายยงนะคะ พวกเราก็นำทีมมากันทั้งหมดเลยค่ะ
เดินไหวหมอ
ไปเออ
โอ้โหยังแข็งแรง
ยังแข็งแรงยังเก่งอยู่ยายอะ
เออ
ยายแล้วเมื่อกี้หนูฟังไม่รู้เรื่องยายอายุเท่าไหร่แล้วนะแปดสิบกว่า
แปดสิบสามว่าแปดสิบสี่ประมาณ
อ๋อยายเกิดปีมะโรงยายสบายดีมั้ยน่ะ
ฮะ
ยายสบายดีมั้ยน่ะ
เออสบาย
อ๋อ
อยู่คนเดียวไม่เหงาไง
เดินอยู่คนเดียวเหงาหมอ
ยายแล้วยายอยู่คนเดียวเหงาหมอ
ไม่เหงา
ยายยังไม่กินนมไง ยายยังไม่กินนมไง เพิ่งกินข้าวอิ่ม
ยายยายไม่ถอยลงบ้านนะไม่ถอยเป็นศูนย์เลยอ่ะ
กินหันน้อยหันน้อย
แล้ว
กินนมอีกหมอ
กินนมไม่กินแล้ว
กิน ต้องกิน
มีดำสบายดีมั้ยแน่
เออก็อยู่อย่างนั้นแหละคนแก่
ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
สารกระด้งไว้ใช่
ไม่ถูกนี่มั้ง
ไม่
เดี๋ยว ยายดำเดี๋ยวหนูจะไปช่วยทำความสะอาดให้เด้อ
ผมจัดการบ้านให้เลย
จ้า
เอากินนมให้หมดเด้อ
ไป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  มันฟาดไปไหนเนี่ย เฮ้ยทำความสะอาดตุ้ยตุ้ยเย็นด้วย
จ้าจ้าจ้า ทุกหลานมาก็ดีใจนะลูกเนาะ
ยายยายไม่ยายไม่ต้องร้องไห้
ได้ดีใจ
ค่ะถ่ายวิดีโอแล้วใช่ไหมค่ะตอนนี้ยายนะคะ ก็ตื้นตันมากค่ะ ที่พวกเรามาเยี่ยมยายก็น้ำตาไหลค่ะ
โอ้ยร้องไห้ตามเลยว่ะ
ค่ะยายนะคะจะต้องการลดโยกค่ะ
ยาย
เพราะว่ายายเวลาไปซื้อกับข้าวอะไรค่ะยายเหนื่อยมากเลยค่ะยายเขาก็ต้องการรถโยกนะคะ ยายอยากได้รถโยกมาไว้ไปไหนใช่ไหม
ใช่จะไปซื้อกับข้าวซื้ออะไรดีก็ฝากเขามันก็เขาก็ไม่ค่อยเข้ามาหาเราเนาะ
อ๋อจ้า
ไม่มีอะไรกินเนี่ยมาก็
ยายเดินไปนี่มันเหนื่อย
เหนื่อยเดินสีขานี่มันเหนื่อยไปบ้านยายกวาก็เหนื่อยกลับมาก็เหนื่อยหมดแรง
อ๋อ
เดี๋ยวหนูจะไปบอกพจนาส่งคอยนั่นให้เด้อจะให้มาสวยยาย
จ้ะนะลูกนะถ้ามาค่ะขึ้นอายุมั่นขวัญยืน อีเหนือกูได้เป็นนายคนนี่
สา
เริ่มจะได้มาตื้นตันนะลูกนะจ้า
สาธุ
นะลูกนะ
บ๊ายบาย